บทที่สามสิบเจ็ด เมื่อหวังเถิงเฟยได้ยินคำพวกนี้ หัวใจก็กลั้นความตื่นเต้นไม่ไหว รถของตนเป็นห้าสี่ศูนย์ รถของเย่เฉินเป็นห้าสองศูนย์ ต่อให้เขากล้าแทบตาย เขาก็ไม่มีทางชนะ ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้าเดิมพันใหญ่กับตนขนาดนี้ จุดประทัดสามหมื่นนัดในรถ รถคันนั้นก็คงไม่เหลือชิ้นดีนะสิ การตกแต่งภายในพื้นฐาน ที่นั่ง ระบบ control ทุกอย่างจะถูกระเบิดเป็นจุณ ในเมื่อเย่เฉินรนหาที่ตายเอง เช่นนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ตนจะได้ทำให้เขาอับอาย จากนั้นหวังเถิงเฟยก็พยักหน้าโดยแทบจะไม่ลังเล แล้วตะโกนว่า
ทุกคนเป็นพยาน ฉันกับเย่เฉินจะแข่งขันกันว่ารถของใครเร็วกว่า ถ้าใครแพ้จะต้องใส่ประทัดชุดนี้ในรถและจุดมัน
เมื่อพูดจบก็พูดอีกว่า
ถ้าใครกลับใจและเล่นสกปรก ขอให้ตายเรียบทั้งครอบครัว
ผู้ชายหลายคนที่อยู่ข้างๆเริ่มเล่นด้วยทันที เพื่อนร่วมชั้นที่อยู่ชั้นบนได้ยินเรื่องนี้ก็พากันออกมากันหมด ผู้คน ยี่สิบถึงสามสิบ คนมารวมตัวกันที่หน้าประตูเพื่อรอชมเรื่องสนุก ทุกคนต่างคิดว่าเย่เฉินเป็นคนโง่ ห้าสองศูนย์ ยังกล้ามาท้า ห้าสี่ศูนย์ งั้นเหรอ ถนนสายตรง รถของใครขับได้เร็ว มันไม่ได้ขึ้นกับความกล้า ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของรถ รถ ห้าสองศูนย์ ต่อให้เป็นชูมัคเกอร์มาขับ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแซง ห้าสี่ศูนย์ ดูเหมือนว่ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ใหม่เอี่ยมของเย่เฉิน กำลังจะกลายเป็นเศษซากในไม่ช้านี้ เซียวซูหรันก็พยายามโน้มน้าวเย่เฉินว่า
เย่เฉิน คุณอย่าให้เขายั่วได้ เขาตั้งใจ คุณอย่าไปแข่งกับเขา
เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย
คุณวางใจเถอะ สามีของคุณจะไม่มีวันแพ้
หวังเถิงเฟยหัวเราะดังลั่น
<laughs> เย่เฉิน ถ้าไม่พูดเรื่องอื่น ความกล้าหาญของนายเนี่ย ฉันชื่นชมมาก <laughs> ในเมื่อเป็นอย่างนี้ เราหยุดพูดเรื่องไร้สาระกันได้แล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ได้
เย่เฉินพยักหน้าและถามเขาว่า
นายบอกมาสิว่าจะแข่งยังไง
หวังเถิงเฟยชี้ไปตรงสี่แยกที่ปลายถนนและพูดว่า
เราเริ่มพร้อมกัน ดูว่าใครไปถึงแยกนั้นก่อนแล้วเลี้ยวกลับ ไปกลับหนึ่งรอบ ใครกลับมาก่อนคนนั้นชนะ นายว่าไง ได้ ไม่มีปัญหา
หวังเหวินเฟยพูดอย่างตื่นเต้น
ทุกคนเป็นพยาน เราจะเริ่มการแข่งขันทันที
พูดอย่างนั้นแล้วเขาก็มุดเข้าไปในรถ ห้าสี่ศูนย์ ของตัวเอง แล้วขับรถไปตามถนน เย่เฉินเพิกเฉยต่อการรั้งของเซียวซูหรัน ขับรถไปจอดข้างหวังเถิงเฟย ส่วนหัวของรถทั้งสองคันอยู่ในแนวเดียวกัน ตอนนี้เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านหัวเราะและพูดว่า
ฉันจะนับถอยหลังให้พวกนายเอง ดี
หวังเถิงเฟยยิ้มและพูดว่า
พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
เย่เฉินพยักหน้า และเปิดโหมดสปอร์ตของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หกจุดหก ลิตร และ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสี่ศูนย์ คันข้างๆ ใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร และ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า ความแตกต่างของเครื่องยนต์ของรถทั้งสองคัน ต่างกันถึงสองเท่า และแรงม้าก็ต่างกันถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า พูดได้ว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่หวังเถิงเฟย ไหนเลยจะรู้ว่ารถ ห้าสองศูนย์ คันนี้ของเย่เฉิน แท้จริงแล้วเป็นตัวท็อปของ เจ็ดหกศูนย์ เขายังคงคิดว่าตัวเองมีชัยชนะอยู่ในมือไปแล้ว เพื่อนร่วมชั้นที่รับผิดชอบในการนับถอยหลัง ตะโกนอย่างตื่นเต้น
เตรียม สาม สอง หนึ่ง ไป
เมื่อสิ้นเสียง หวังเถิงเฟยก็เหยียบคันเร่งลงไปจนมิดทันที เขารู้ว่าเย่เฉินแพ้แน่ แต่เขาอยากให้เย่เฉินแพ้อย่างย่อยยับที่สุด ดังนั้นตนต้องขับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิดคือ ที่ด้านข้างขวามือของตน เงาดำพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นก็ทิ้งตนไว้ข้างหลัง ไกลลิบไม่เห็นฝุ่น เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ของเย่เฉิน หวังเถิงเฟยแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเอง แม่งเอ้ย มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ของเขาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ส่วนรถของตนมี สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สูงกว่าเขาเกือบสองเท่า ทำไมเขาถึงเหนือกว่าตนได้ง่ายขนาดนี้ เพื่อนร่วมชั้นที่มุงดูอย่างสนุกสนาน ก็โง่แดกไปตามกัน ใครก็คาดไม่ถึง ทุกคนล้วนคิดว่าเย่เฉินต้องแพ้แน่ แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเหมือนลูกศรที่พุ่งออกจากคันธนู พุ่งแซงหน้าหวังเหวินเฟยไปอย่างฉับพลัน และทันใดนั้นก็ทิ้งเขาไว้ข้างหลังในเสี้ยววินาที หวังเถิงเฟยวิ่งยังไม่ถึงครึ่งทาง ทุกคนก็เห็นเย่เฉินกลับรถที่ปลายถนนแล้ว ตอนนี้หวังเถิงเฟยเพิ่งจะกลับรถ เย่เฉินก็ได้ขับรถกลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้ว เย่เฉินชนะ และชนะด้วยความได้เปรียบอย่างย่อยยับ หวังเถิงเฟยเพิ่งหันหัวกลับมา เห็นเย่เฉินถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ทั้งตัวก็แทบทรุด มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แม่งนี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อไหร่กันที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ สามารถเหนือกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสี่ศูนย์ เป็นสองเท่า ไม่จริงอ่ะ ไอ้ห่านี่ต้องไปปรับแต่งรถของเขามาใหม่แน่ๆ แม่งเอ้ย มันเอารถดัดแปลงมาเป็นกับดักนั่นเหรอ สมควรตาย เขากัดฟันขับรถกลับไปหาฝูงชน เย่เฉินปรบมือรับชัยชนะกับเซียวสุรันแล้ว เพื่อนร่วมชั้นล้วนตกตะลึงเออแดกไปตามกัน จนตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไม ห้าสองศูนย์ ของเย่เฉินถึงเร็วขนาดนี้ หวังเถิงเฟยหยุดรถ เขาออกมาจากรถอย่างโกรธจัด พร้อมกับคำรามว่า
แม่งเย่เฉิน นายขับรถดัดแปลงมาเป็นกับดักใช่ไหม เกมเนี้ยไม่นับ พลังของรถดัดแปลงนั่นมันดีกว่าของฉันมาก จะมาแข่งกันได้ยังไง
เย่เฉินยิ้มอย่างเย็นชา
เฮ้ย ถังเวินเฟย เมื่อครู่นายบอกเองว่าแรงขับเคลื่อนไม่สำคัญ ฝีมือและความกล้าหาญสำคัญกว่า ตอนเนี้ยนายแพ้แล้วจะบิดพลิ้วเหรอ ฉันเปล่า
สีหน้าของหวังเถิงเฟยมีร่องรอยตื่นตระหนก โต้แย้งข้างๆคูๆว่า
นายขุดหลุมดักฉัน ฉันไม่ได้บิดพลิ้ว
ตงร่างหลินพูดอย่างดูถูกว่า
หวังเถิงเฟย นายเป็นคนพูดไม่เป็นคำพูด น่าขยะแขยงจริงๆ อย่าลืมที่เมื่อกี้นายสาบานเอาไว้สิ ว่าใครไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ต้องตายเรียบทั้งครอบครัว นั่นสิ
แต่เดิมเพื่อนร่วมชั้นหลายคนรอดูเรื่องตลกของเย่เฉิน แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่พอใจหวังเถิงเฟย เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้แพ้ไม่เป็นจริงๆ พูดเองแต่ไม่กล้าทำ จากนั้นก็มีคนเอ่ยปากว่า
หวังเถิงเฟย นายนี่มันน่าเบื่อ ทุกคนที่ได้เห็นเป็นพยาน ตัวเองต้องการแข่งกับเย่เฉินเอง ยังบอกว่าแรงขับเคลื่อนไม่สำคัญ ถ้าแพ้และบิดพลิ้วต้องตายเรียบทั้งครอบครัว ตอนเนี้ยตัวเองมาบิดพลิ้วเอง เห็นได้ชัดว่านายอยากตายเรียบทั้งครอบครัวมากกว่าที่จะรักษาสัญญากันเดิมพันใช่ไหม ใช่
มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น
หวังเถิงเฟย ทุกคนเคยคิดว่านายเป็นลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น แต่คิดไม่ถึงไม่น่าเชื่อว่านายจะเป็นคนถ่อยที่กลับผิดเป็นถูกแบบนี้
ยังมีคนบอกด้วยว่า
ฉันนับว่าดูออกว่าเถิงเฟยเป็นคนยังไง เขาเป็นสุนัขสองมาตรฐาน ถ้าเย่เฉินเป็นฝ่ายแพ้ เขาจะไม่ปล่อยเย่เฉินไปง่ายๆแน่นอน แต่พอตอนนี้เขาแพ้ เขาเริ่มบิดพลิ้ว ขี้โกงท่าเดียว เป็นขยะจริงๆ
หวังเถิงเฟยหน้าเขียวทีสลับหน้าขาวที พูดจากใจ รถคันนี้เขาเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือน รวมๆแล้วใช้เงินไปมากกว่าเจ็ดแสนหยวน ถ้าโยนชุดประทัดสามหมื่นนัดเข้าไปจุดจริง รถคันนี้ต้องยับเยินแน่ นี่คือรถคันโปรดของตน ปกติแล้วแม้แต่รอยขีดข่วนเล็กน้อยก็ไม่มี ฝุ่นผงก็ไม่อนุญาตให้ปรากฏ แล้วจะยอมโยนประทัดเข้าไปจุดได้อย่างไร แต่เพื่อนร่วมชั้นจำนวนมากมองตนอยู่ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ตนสูญเสียความนิยมไปแล้ว ถ้าตนยังบิดพลิ้วต่อไป ต่อจากนี้พวกเพื่อนร่วมชั้นจะไม่โอเคกับตนอีกแน่ พวกเขาถึงขั้นพากันบอกว่าตนแพ้แล้วขี้โกงบิดพลิ้ว ยอมแบกรับคำแช่งที่ว่าตายเรียบทั้งครอบครัว และไม่รักษาสัญญาการเดิมพัน คิดมาถึงตรงนี้ หัวใจเขาก็สั่นไหว ถ้าไม่จุดประทัด ตนต้องชื่อเสียงพังพินาศ เวลานี้จู่ๆเย่เฉินก็เอ่ยปากพูดขึ้นว่า
หวังเถิงเฟย ทุกคนน่ะล้วนเป็นเพื่อนร่วมชั้น ล้อเล่นกันไม่ต้องจริงจัง รถของนายค่อนข้างแพง ถ้าไม่เต็มใจจะจุดก็ไม่ต้องจุด
หวังเถิงเฟยถอนหายใจโล่งอกทันที แต่เพื่อนร่วมชั้นรอบๆต่างทยอยกันวิพากษ์วิจารณ์ทันที
โอ้เย่เฉิน นายช่างใจกว้างจริงๆ ดูหวังเถิงเฟยสิ น่าอับอายจริงๆ จริงด้วย เย่เฉินมองออกว่าเขาแพ้ไม่เป็นก็เลยยอมให้เขา
ศักดิ์ศรีของหวังเถิงเฟยระเบิดขึ้นมาทันที ด่าออกมาอย่างโกรธจัดว่า
ใครแม่งบอกว่าฉันแพ้ไม่เป็น เอาประทัดมาให้ฉัน ในเมื่อฉันกล้าเดิมพัน แน่นอนว่าฉันก็ต้องแพ้เป็น
มุมปากของเย่เฉินยกยิ้ม กับร่องรอยแสดงออกว่า แผนสำเร็จ บทที่สามสิบแปด หวังเถิงเฟยในเวลานี้เสียสติสัมปชัญญะไปหมดแล้ว เขาไม่อยากอยู่ต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้น แล้วถูกไอ้ขยะเย่เฉินนั้นบดขยี้ จากนั้นเขาก็มุ่งมั่นที่จะเอาชุดประทัดจำนวนสามหมื่นนัดที่อยู่ในมือของหวังเต้าคุน แล้วโยนมันเข้าไปในรถของตัวเอง หลังจากนั้นเขาหยิบไฟแช็กขึ้นมา จับฟิวส์ของประทัด และพูดเสียงเย็นชาว่า
พวกนายดูฉันให้ดี ฉันไม่ใช่คนที่แพ้ไม่เป็น ไม่ต้องขอความเห็นใจจากเย่เฉิน
ประทัดระเบิดกระจุยกระจายในรถ ตอนแรกยังสามารถเห็นแสงไฟในรถ แต่ในไม่ช้า ในรถก็เต็มไปด้วยควันสีขาว เสียงประทัดระเบิดดังต่อเนื่อง ทำให้ในหัวใจของหวังเถิงเฟยกระอักเลือด แต่ก็ทำให้เพื่อนร่วมชั้นที่มุงดู สนุกสนานตื่นเต้นกันมาก เพื่อนร่วมชั้นหลายคน เอาโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่ออัดคลิปวิดีโอ เตรียมรอโพสต์ทุกขั้นตอนลง ติ๊กต็อก เพื่อให้ชาวเน็ตได้เห็นการแสดงที่หาดูได้ยากนี้ ประทัดสามหมื่นนัด ยังคงระเบิดอยู่อย่างต่อเนื่อง ระเบิดเบาะที่นั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสี่ศูนย์ อย่างรวดเร็ว ที่นั่งภายในเต็มไปด้วยฟองน้ำจำนวนมาก ทุกอย่างล้วนเป็นวัตถุไวไฟ ด้วยการเผาไหม้ของประทัดดินปืน เปลวไฟก็สว่างวาบขึ้นทันที ทุกคนไม่คาดคิดว่าประทัดจะทำให้รถติดไฟได้ และควันสีขาวคละคลุ้งเต็มไปหมด ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดไฟไหม้เลย แต่ว่าจนเมื่อประทัดเกือบจะระเบิด เมื่อควันเริ่มกระจาย เปลวไฟภายในก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน ทันใดนั้น รถทั้งคันก็จมในทะเลเพลิง เพื่อนร่วมชั้นในเหตุการณ์ต่างส่งเสียงร้องตกใจ หวังเถิงเฟยโพล่งออกมาด้วยความหวาดกลัว
แม่งเอ้ย ดับไฟสิ ดับไฟเร็ว
เขาคิดว่าอย่างมากประทัดก็ระเบิดแค่เบาะที่นั่งภายใน ตนเสียแค่ค่าใช้จ่ายไม่กี่หมื่นมันก็ไม่ได้มากถึงขั้นหลายแสน เอาไปฟื้นฟู รถก็สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ แต่ไม่คิดเลยสักนิดว่าประทัดจะทำให้ไฟไหม้รถ เขาตะโกนให้ดับไฟ แต่ไม่มีใครมีวิธีช่วยเขาดับไฟในรถได้ เขารีบโทรหาหนึ่งหนึ่งเก้าเอง จากนั้นก็มองรถคันโปรดไฟลุกโชนโหมกระหน่ำขึ้นเรื่อยๆ อย่างสิ้นหวัง จนในที่สุดก็จมลงไปในทะเลเพลิง เมื่อรถดับเพลิงมาถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสี่ศูนย์ ก็ไหม้จนเหลือแต่โครงแล้ว จากโครงถึงขั้นมองไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันเคยเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หวังเถิงเฟยล้มลงกับพื้น มอง บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่รักของเขากลายเป็นขี้เถ้าด้วยความสิ้นหวัง หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเหลือคณานับ ถ้ารู้ก่อนว่าจะเป็นแบบนี้ ให้ตายยังไง ก็จะไม่เริ่มไปท้าทายเย่เฉินและขอแข่งกับเขา มันไม่เพียงแต่จะเสียหน้า แต่ยังเสียรถด้วย บนใบหน้าหวังเต้าคุนไม่มีการแสดงออก แต่ในใจเขารู้สึกขำมาก ยกนิ้วโป้งให้เย่เฉินเงียบๆ จากนั้นเขาก็พูดกับหวังเถิงเฟยว่า
เถิงเฟย คุณก็อย่าเศร้าไปเลย ใกล้ถึงเวลาแล้ว ทำไมเราไม่ไปทานอาหารกันก่อนล่ะ
ตอนแรกหวังเถิงเฟยคิดหาเหตุผลที่จะจากไป แต่ลองคิดดูดีๆ แบบนี้มันง่ายเกินไปสำหรับไอ้สารเลวเย่เฉิน ไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะเย่เฉินรถของตนถึงได้เป็นขยะ ดังนั้นสนามนี้ตนต้องเอาคืนถึงจะพอ ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นยืนและแสร้งพูดอย่างใจเย็นว่า
ฉันไม่มีอะไรต้องเศร้า ยินดีเล่นพนันก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้น
เพื่อนร่วมชั้นหลายคนก็ทยอยเข้ามาคล้อยตาม
พี่เฟยรวยขนาดเนี้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู จะสำคัญอะไรล่ะใช่ไหม ใช่ อย่างที่พี่เฟยพูดมา มันก็แค่รถขนส่งทั่วไป
ทุกคนรู้ว่าหวังเถิงเฟยต้องการหน้า จากนั้นจึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องพวกนี้อีก ตามหวังเต้าคุนไปเตรียมความพร้อมสำหรับพิธีเปิด ที่ร้านในห้องโถงมีโต๊ะหลายตัวตั้งไว้ บนเวทีเล็กๆข้างหน้ายังมีป้ายแขวนปาร์ตี้ฉลองการเลี้ยงรุ่นเพื่อนร่วมชั้น และป้ายฉลองการเปิดร้านอาหารด้วย บรรดาเพื่อนร่วมชั้นมากมาย ต่างทยอยกันให้ของขวัญ เย่เฉินหยิบภาพวาดโบราณที่เขาซื้อมา แล้วเดินตรงไปหน้าหวังเต้าคุนและพูดว่า
ยินดีด้วยนะเต้าคุน นี่คือของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเราทั้งคู่
เซียวสุรันก็ยิ้มและพูดว่า
หวังเต้าคุน ยินดีด้วยนะ ขอให้คุณเงินทองไหลมาเทมา ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
หวังเต้าคุนรีบเอ่ยขอบคุณ จากนั้นก็โน้มตัวเข้าไปข้างหูของเย่เฉิน และพูดด้วยสีหน้าเบิกบาน
เห็นนายกับดาวห้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมแนบแน่นกันมาก ไม่เหมือนอย่างที่คนภายนอกพูดกัน เมื่อไหร่จะมีลูกล่ะ
เซียวสุรันได้ยินที่ทั้งสองคนกระซิบกัน จึงหน้าแดงอย่างช่วยไม่ได้ เย่เฉินจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่า
นายหยุดนินทาได้แล้ว มีเมื่อไหร่ฉันจะบอกนาย นายไม่ให้เงินไม่ได้นะ ได้เลย ได้เลย
หวังเต้าคุนรีบพยักหน้าและพูดว่า
ถึงตอนนั้นฉันจะเอาซองแดงใหญ่ๆให้ลูกนายเลย
ขณะนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่แต่งหน้าเข้มจัด เดินมาข้างๆหวังเต้าคุน เปิดปากถามว่า
เต้าคุณ สองคนเนี้ยใครเหรอ คนเนี้ยคือเพื่อนซี้ของผม เย่เฉิน ส่วนคนเนี้ยเป็นดาวประจำมหาลัยของเรา เซียวสุรัน ตอนเนี้ยเป็นภรรยาของเย่เฉิน
หลังจากหวังเต้าคุนแนะนำทั้งสองคนจบ ก็แนะนำผู้หญิงข้างกายด้วยว่า
คนเนี้ยคู่หมั้นของฉัน หลิวลี่ลี่ ฮะ เขาคือคนที่เกาะผู้หญิงกิน
หลิวลี่ลี่โพล่งออกมา แต่ในไม่ช้าก็ได้สติว่าพูดไม่ดีไป จึงรีบเปลี่ยนคำพูดด้วยรอยยิ้มว่า
ฉันได้ยินหวังเต้าคุณพูดถึงพวกคุณทั้งสองคน ทั้งสวยทั้งหล่อเลยค่ะ
เย่เฉินแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ส่งภาพวาดโบราณให้หลิวลี่ลี่และพูดว่า
นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเรา
หลิวลี่ลี่พูดด้วยรอยยิ้ม
โอ้ มาก็พอแล้ว ยังต้องให้ของขวัญอะไรล่ะคะ
พูดแบบนั้นแต่กลับยึดของขวัญไป เย่เฉินพูดว่า
พวกคุณสองคนกำลังยุ่ง พวกเราไปหาที่นั่งก่อนนะ ได้
หวังเต้าคุนพูดขอโทษ
ขอโทษด้วยนะเย่เฉิน ฉันมีเพื่อนร่วมชั้นมากมายที่ต้องทักทาย
ฝ่ายเย่เฉินกับเซียวซูหรันเพิ่งเดินไป หลิวลี่ลี่ก็รีบเปิดของขวัญของเย่เฉินทันที เมื่อพบว่าเป็นม้วนภาพวาดก็ขมวดคิ้วและพูดว่า
ที่เพื่อนร่วมชั้นของคุณให้มาคืออะไรอ่ะ
หวังเต้าคุนพูดว่า
มองไม่ออกเหรอ ก็ภาพวาดไง ชิ
หลิวลี่ลี่เบะปากอย่างดูถูก คลี่เปิดแล้วเหลือบตามองดูและพูดว่า
ของเสงเครงทั้งเก่าทั้งเน่า ฉันเดาว่ามันมีมูลค่า หนึ่งถึงสองร้อย หยวน
เต้าคุนพูดอย่างจริงจัง
คุณจะสนใจอะไรกับจำนวนเงิน เพื่อนร่วมชั้นให้มา สิ่งของเบาแต่หนักน้ำใจ
หลิวลี่ลี่พูดว่า
ให้มันน้อยน้อยหน่อย ฉันขอบอกคุณนะ ต่อไปเพื่อนร่วมชั้นแบบเนี้ยสูงสิ่งให้น้อยลง ทั้งสองคนให้ขยะแบบเนี้ย ยังไม่พอจ่ายค่าอาหารที่พวกเขากินเลย
หวังเต้าคุนสีหน้าไม่พอใจ
หลิวลี่ลี่ คุณเป็นคนหัวสูงเลือกปฏิบัติขนาดนี้เลยเหรอ
หลิวลี่ลี่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
หวังเต้าคุณ คุณพูดอะไร ฉันเป็นคนหัวสูงเลือกปฏิบัติงั้นเหรอ ถ้าฉันหัวสูงเลือกปฏิบัติจริง ยังจะคบหาคนยากจนอย่างคุณเหรอ คุณอย่าลืมนะ เงินส่วนใหญ่ในร้านอาหารเนี่ย พ่อฉันเป็นคนลงทุน
หวังเต้าคุนมีท่าทางกระอักกระอ่วน แต่ก็ไร้คำพูดและไร้คำตอบ ตอนนี้หวังเถิงเฟยเดินไปหาทั้งสองคน เขาฟื้นตัวจากเรื่องรถไหม้เมื่อครู่นี้มากแล้ว เริ่มแสดงท่าทางกร่างขึ้นมาอีกแล้ว มาถึงหน้าทั้งสองคน เขายื่นซองแดงหนาเตอะให้ตรงๆ และพูดเสียงเบาบางว่า
เต้าคุณ นายเปิดร้านอาหาร ฉันไม่รู้ว่าจะให้อะไรนายถึงจะเหมาะ จึงให้แค่ซองแดงใหญ่ๆแก่นาย
หลิวลี่ลี่ขอบคุณพร้อมกับรับมันไปด้วย มือบีบดูก็รู้ว่าอย่างน้อยต้องเป็นหมื่นหรือน้อยกว่าไม่เท่าไหร่ จึงรีบพูดสอพลอทันที
โอ้ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เถิงเฟยโบกมือและถามเธอว่า
ผมเห็นเมื่อครู่เย่เฉินให้ของขวัญแล้วเหรอ เขาให้อะไรครับ
ลี่ลี่ยิ้มเยาะและพูดว่า
ภาพวาดค่ะ ไม่รู้ว่ามาจากตลาดมือสองไหม เดาว่าแค่หนึ่งร้อยสองร้อยหยวนละมั้ง
หวังเถิงเฟยยิ้มอย่างเย็นชา
สุดท้าย ยาจกก็คือยาจก